เป็นครั้งแรกในชีวิตครับ ที่ได้นั่งใกล้พระเอกระดับฮอลลีวูด
รู้สึกเป็นเกียรติเหมือนกันครับ
โอ้โห ผมเป็นเกียรติมากครับพี่เป็นเกียรติมากขออนุญาตพี่
นั่นครับผมคุณท่านแฟนพันธุ์แท้นะครับ
ขออนุญาตครับพี่
ครับ
ขออนุญาตอีกทีครับพี่
ยินดีครับ
ขออนุญาตครับ โอ้โห เห็นพี่แต่ในทีวีครับ นี่ไม่น่าเชื่อว่า จะได้มานั่งคู่กันแล้วทำงานแบบนี้ครับ เป็นอะไรที่คาดไม่ถึงครับ
ดีเลยครับ
ขอต้อนรับโทนี่จาและขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ตอนนี้เข้าบทสัมภาษณ์ก่อนที่เราจะมาชมภาพยนตร์ X Festival Flow ครับ
所以呢，接下来呢，我们会进行一个โทนี่จา的 interview 的，然后接下来呢，我们会带大家去看那个敢死队式的电影。
ที่เรามีล่ามภาษาจีนเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าพี่จามีชื่อเสียงโด่งดังมาก กับ ประเทศจีนแล้วก็กับฮ่องกงนะครับ
所以呢，今天呢有翻译在现场呢，是因为โทนี่จา先生呢，在全国，包括在香港，还有在中国是很有名的一位好莱坞的明星。
และในวันนี้งานนี้นะครับเรานำเสนอ 2 รายการนะครับ รายการแรกก็คือ เราจะเชิญทุกท่านที่มาอยู่ในโรงนี้ถือว่าเป็นแฟนคลับของพี่จาพนม แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ติดตามงานของพี่จาทั้งหมดที่เราเชิญมาได้วันนี้ พอดีวันนี้มันติดกับงาน TikTok ส่วนกลางเขามีการจัดงาน TikTok นะครับ นี่ขนาดจัดงาน TikTok ก็เต็มโรงเหมือนกันเนาะฮะ
所以呢，接下来呢，我们今天呢有请来自很多的媒体呢，包括是中国、香港还有其他国家来看我们的现场。然后今天呢，他说因为抖音的他有举办一个活动的，虽然抖音有举办活动，但是在我们这个现场里面还有很多的媒体过来看我们。
ส่วนอีกงานหนึ่งนะครับ เป็นงานที่พี่จาเนี่ยได้มีการสร้างวัตถุมงคลรุ่นพรพระพรหม 168 ด้วยเหตุผลที่ว่ารายได้ของการจัดสร้างเนี่ยจะเอาไป บูรณะปฏิสังขรณ์วัดบ้านเกิดของพี่จานะครับ ก็ขออนุญาตถามพี่จาก่อนเกี่ยวกับเรื่อง หนังฮอลลีวูดครับพี่
ครับ
พี่จา ไปฮอลลีวูดได้ยังไงครับ
จริงๆแล้วก็ <sighs> เดี๋ยวนะ เท้าความนิดหนึ่งเนาะเท้าความนิดหนึ่งตอนเด็กเนี่ยเป็นคนที่ ชอบดูหนังกลางแปลง แล้วก็ มีจินตนาการว่า ได้ดูหนังกลางแปลงเนี่ยได้ดูหนังเรื่องหนึ่งจำได้เลยหนัง ไอ้หนุ่มหมัดเมา
เดี๋ยวหนังกลางแปลงมันมีภาษาจีนไหม
มีหนัง outdoor theater outdoor cinema Drunken Master
所以呢，刚才呢，我们现在进行โทนี่จา的 interview 了。然后刚才问他你怎么走到好莱坞的舞台，然后他说他来想一下，他小的时候呢，非常在室外看电影，不是在那个 cinema 里面看电影，但是喜欢在室外看电影。
อยากจะบอกว่าผมไม่ทันดูหนังกลางแปลง โกหกโกหก <laughs> ใครที่ได้ดูหนังกลางแปลงอายุนี้ต้องมีเลขสีขึ้นอยู่แล้วครับ
他说，如果谁有看过在泰国那种室外，就是在很空白的地方，然后有播放一个电影的话，肯定他的年龄会比40岁以上。
เชิญต่อครับพี่
ก็เลยมีความชื่นชอบว่าอยากเป็นนักแสดงตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ตอนเด็กๆใช่ไหม
ตอนเด็กๆเลยครับแล้วก็ฝึกฝนตัวเองนะฮะซึ่งต้องบอกว่าบ้านเกิดผมเนี่ยจังหวัดสุรินทร์นะฮะอำเภอพนมดงรักเป็นเขตพื้นที่สีแดง ซึ่งเป็นเขตที่ตอนนั้นก็มีภัยสงคราม นะฮะ แล้วมิฉะนั้นแล้ว การที่เราจะ ฝึกฝนตัวเองแล้วสร้างตัวเองให้เกิดขึ้นเนี่ย มันก็มีความกลัวนะฮะความกลัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยสงครามเนี่ยแล้วก็ครอบครัวของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ นับถือเรื่องพระพุทธศาสนา นะฮะมิฉะนั้นแล้วหัวใจของผมก็คือความศรัทธา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ ใส่ความศรัทธานี้ให้กับผม นะฮะ
ก็คือพี่จาเนี่ยได้ดูภาพยนตร์เป็นหนังกลางแปลงตั้งแต่เด็กๆแล้วก็มีวัฒนธรรมเข้ามาเสริมซ่อนแล้วก็เนื่องจากตรงพื้นที่สีแดงคือพื้นที่ที่มีสงครามอยู่ฮะเกี่ยวข้องกับเขตสงคราม
ประเทศกัมพูชากับประเทศไทย ครับ
所以呢，他那个时候，自从他开始看那一个室外的电影呢，他看里面的主角好酷，所以那个时候呢，就想成为一个好莱坞的明星。然后他说，因为他家乡呢是在属林府的，然后他说在哪个地区的话，他小时候他想把他自己家乡的文化传给更多的人，然后呢，刚好他的那一个府呢是跟柬埔寨有边境的，然后也会经常发生一些小战争。
แล้ว ขยับมายังไงครับพี่ต่อมา
จากนั้นก็เริ่มฝึกฝนตัวเองนะครับจากตามท้องไร่ท้องนาคุณพ่อมีอาชีพเกษตรกรนะครับก็คือเป็นชาวไร่ชาวนานะครับก็ฝึกฝนตัวเองไปดูหนังครับประมาณ10กิโลต้องปั่นจักรยานไปนะฮะปั่นจักรยานไปเพื่อไปจำท่าแปดเซียนเมาเหล้าเนี่ย ทิกัวลี่นะฮะแล้วก็ลีตงปิงนะฮะซึ่งถ้าเป็น
เหรอคะ
ไม่ครับเป็นแปดเซียน
เซียนเซียน
เป็นแฟน
แปะเซียนฮะแปะเซียน
อ๋อปาเซีย
ปาเซียนเทวดา
เทวดาเทวดาของจีนแปด
อ๋อเป็น
ครับ
เซียน
เทวดาเหมือนไปดูหนัง
แปดเซียน
มันจะมีท่ารำที่ใช้ชื่อของเซียน
มีท่ารำครับท่ารำของเซียนนะฮะ
แล้วก็จำเอามาฝึก
แล้วก็จะมาฝึกตีลังกาก็ฝึกตีลังกาตามท้องไร่ท้องนานะก็เลยแบบว่า มีแรงบันดาลใจก็เลยบอกโอ้ได้ดูหนังแล้วจะเป็นเหมือนเฉินหลงให้ได้เลย อ่า
所以呢，可以说他小的时候呢，他说他家呢离那一个播放电影的地方呢远大概12公斤。他说他每天呢，因为可以去模拟一下电影里面他们要做什么动作呢，所以每天呢都会骑自行车到那个室外的电影去模仿。然后他说因为他的爸爸呢是一个农民的家庭的，所以呢，如果他有时间的话呢，每天都会到那个室外的电影去看。
แล้วมา
แล้วก็ฝึกฝนตัวเองจนกระทั่งแบบว่าโอเคเราได้ไป ทำงานในกองถ่าย ที่ต่างจังหวัด
ผมจำได้ว่าพี่จาเคยเล่าในคลิปวิดีโอที่ผมเคยดูว่ากว่าจะเจอครูพนา
กว่าจะเจอครูพนายากมาก
ยากมาก ก็คือการสมัยก่อนมันไม่ได้มีโลกโซเชียล
ไม่มีครับ
พี่ต้องตัดกระดาษ
เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ที่เป็นช่วงหน้าข่าวบันเทิงแล้วก็กองถ่ายนี่ไปถ่ายที่จังหวัดอะไรจังหวัดเราก็ตัดเก็บไว้ที่จังหวัดขอนแก่น
พิมพ์ ร้อยเอ็ด ออกขอนแก่น
เราก็เลย ตามที่อยู่ ที่จังหวัดขอนแก่นน่ะ
ไปหาครูพนาตามที่อยู่
ไปหาครูพัญญา ที่จังหวัดขอนแก่น ก็เลยได้ไปรับใช้ไปเป็นเด็กเสิร์ฟน้ำไปเป็น
กี่ปีครับอยู่รับใช้กี่ปี
ผมเริ่มตั้งแต่อายุ14
แล้วจนได้เข้าไป
จนอายุ19เนี่ยคือยังไม่เป็นนักแสดงก็คือยังรับใช้แบบว่าเป็นตัวประกอบอยู่ เป็นเด็กเสิร์ฟน้ำ
รับใช้ครูพนาอยู่ 4-5 ปีอย่างน้อย
เป็นสตันแมนใช่
สตันแมนฮะ
19ก็คือได้เป็นใช่ไหมคะ
ฮะ
โอเคค่ะ所以呢，他的起点是什么呢？他说那个时候呢，他不像现在就有这么多的社交媒体，如果一个人想当明星就会那么简单。他小时候呢，他就在一个报纸，然后看一个老师叫瓦潘纳老师，潘纳老师呢，他是在泰国的娱乐圈那个时候是很有名的。然后他就去看这位老师目前在这个报纸上面，他有去哪里去拍一些电影啊或者电视剧。然后当他发现那位潘纳老师的时候呢，他就在那一个拍电视剧的团队呢，然后供水给各位的演员呢，差不多4到5年，到19岁的话才有机会去拍电视剧、拍电影。
พระพรหมใช่ไหมครับเพราะหนึ่งคือพระพรหมก็คือพ่อแม่ของลูกครับ มิฉะนั้นแล้วสิ่งที่ทำให้ผมน่ะประสบผลสำเร็จ คนที่ให้กำเนิดผมก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็คือพ่อของแม่ พ่อแม่ซึ่งเป็นพรหมของลูกนั่นเอง และสิ่งที่ทำให้เราประสบผลสำเร็จถึง สูงสุดน่ะ เราก็อยากจะมาทำอะไรให้กับ แผ่นดินเกิดนั่นก็คือสานต่อเจตนารมณ์ของพ่อแม่ครับ
แล้วทำไมต้องชื่อพรพระพรหมเลข168ด้วยครับ
สำหรับพรพระพรหม168แล้วนะครับก็ที่จริงผมบวชได้168วัน นะครับบวชได้168วันผมบวชเป็นพระภิกษุ
ที่ ครับ
สงฆ์นะครับในพระพุทธศาสนานะครับ ที่วัดธรรมวัฒนมงคลจังหวัดระยอง
ระยองอ๋อ
ครับ ท่านเจ้าคุณอุดมวัฒนมงคลนะครับ
ครับ
เป็นเจ้าวาดที่ ดูแลอยู่นะครับ แล้วก็ พรพระพรหมผมว่าสิ่งที่เราได้รับนั้นก็คือความศรัทธาหนึ่งเราต้องเกิดจากความศรัทธาแล้วทำให้ผมเนี่ยมีความเขาเรียกว่ามีกำลังใจ มีแรงขับเคลื่อนในการที่จะไปสู่เป้าหมาย เพราะศรัทธาตรงนี้นะครับผมได้รับพรจากท่านได้รับพรจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้ที่มีความเมตตากรุณานะครับ มุทิตาเบกขาตรงนี้ ส่งพลังให้มิฉะนั้นตรงนี้นะผมก็เลยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกลับไปที่จุดกำเนิด เรามาจากไหน และเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำสิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้นนั่นก็คือเจตนารมณ์ของพ่อก็คือ สืบสานต่อพ่อในสร้างศาสนสถานที่วัด บ้านโคกสูงตำบลปักใดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ
所以呢，刚才就问他啊，为什么呢要做那个168四面佛这一个？然后他说，四面佛呢对他来说的话呢，就代表一个爸爸妈妈，就是他的根本。然后如果没有爸爸妈妈的话呢，他也不会有今天成功的路上。同时呢，然后我们的主持人问为什么要是168这一个号码？然后他说，因为他有一段时间呢，曾经在一个寺庙呢做我们是说做一个和尚的，大概168天在罗勇府的。然后他说这个号码呢，对他来讲的话呢，是一个很吉祥的号码的，所以呢，他就带动这个168四面佛这一个号在里面。同时呢，刚才也问，因为目前已经成功了，所以想弄这一个活动，然后回报给他自己出生的土地。
ครับและเสริมอีกนิดหนึ่งก็คือทำไมถึงเป็นพระพรหมเพราะว่าหนึ่งคือวิชาที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จนั่นคือวิชาพรหมสีหน้าครับผม
วิชาที่ใช้ไหว้ครู
ที่ใช้ไหว้ครูนะครับเราระลึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์
คล้ายๆใน วิดีอาร์ที่ได้ดูเนี่ย
ใช่ครับมีเป็นท่ามวยไทยและท่ากระบี่กระบองครับ
ครับ
所以呢，他说，同时呢，为什么要是四面佛的？大家在这个视频里面呢，会看到他所有的动作呢，就是一个动作来尊敬四面佛的动作。
ทีมงานเตรียมไมค์ไว้นะเผื่อมีท่านใดจะถามสักคำถามสองคำถามนะฮะ เห็น ระบุรายละเอียดวัตถุ